เอาพี่ร้องเลยร้องเลย
จะเป่าคาถามหารวย
โอ้โห
ดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เปร ทั้งที่อยู่โรงงาน เอาพี่เอา จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีและจะไม่มีแฟนใหม่ เดี๋ยว
ทำไมพี่
แม็ก
ครับ
เดี๋ยวมึงเดินไปตรงเนี้ยนะ
ครับผม
ไปหาพี่สามารถพี่ศักดิ์สิริ
ครับผม
ขอตังค์เขาสัก 15,000
เอามาทำอะไรพี่
เนี่ยออกอัลบั้มให้ไอ้หมูเฮียเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหกูไม่เป็นอันร้องเลยแล้ว
นี่ศิลปินใหญ่เลยนะ
ศิลปินใหญ่เลยเขาขอมาอีกแล้วคุณพ่อเขาอยากฟังเพลงชมทุ่งกับวอเอะเอะรวมกันได้ไหม
ครับผม โอ้โหได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลย
ได้นะเดี๋ยวพี่ชมทุ่งปุ๊บน้องวอเอะเอะเดี๋ยวพี่ส่งสัญญาณปุ๊บงี้ร้องเลย
ครับผม โอ้โห จัดไปพี่
ได้นะ
ได้เลย
อาจัดไปครับ